โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโล ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภควะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะลานีโย อนุตตลังปุญญักเขตัง โลกัสสาติ ยานีทภูตานิสมาคตานีภุมมานิวา ยานิวะอันตลิเข สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโลธมานะสียาปชายะทิวาจะลัตโตจะหาลันติเยพลิงตัสมาหิเน ลักขถะอัปปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุลังวาสังเคสวายังละตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเท ละตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอะมะตังปณีตังยทัชชคาสยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปิธัมเมละตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเศโธ ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมาตุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธัมปิธัมเมระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเย ปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหติเต ทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเคระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเย สุปยุตตามะนสาทันเหนะนิกามิโน โคตมะสาสนัมหิเต ปัตติปัตตาอะมะตังวิไคหะลัทธามุทานิพพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเค รัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะทินทคีโลปะทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตะปูปมังสัมปุริสังวทามิเย อริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิธัมปิสังเค รัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสัพปมัตตา นเตภวังอัตถมมาทิยันติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวัสสะทัสนะสัมปทายะตยัสสุธัมมาชาหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลัพพตังวาปียทัตถิกินจิจตูหปาเยหิจวิปปมุตโตชะจาพิฐานานิอภัพโพกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโลติปาปตังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภัพโพโสตสะปฏิชทายะอภัพพตาทิฏฐปทัสสวุตตาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวนัปปคุมเพยถาพุสสิตัตเค คิมหานามาเส ปะทมัสสมิงคิมเหตะทูปมังธัมมวลังอเทสยินิพพานคามิงปะละมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโลวลัญยูวละโทวลาหโล อนุตตโลธัมมวลังอเทสยิอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุคีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวสมิงเตคีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายะทายัมปทีโปอิธัมปิสังเค ละตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิกเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุยานทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิกเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนมัสสามะสุวัตถิโหตุยานทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิกเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ โพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจะตถาปะเลสมาทุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทักขาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมะเยนาโถ โมคคัลลานันจะกัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ทิสวาโพชฌังเค สัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเคลันเยนาภิปิลิโต จุนทเถเรนะตันเยวะพนาเปตวานะสาทลังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิฐานะโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะหินาเต จะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินัง มัคคาหตะกิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปัญจมาเลชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง บูรพาลัสมิงพระพุทธคุณังบูรพาลัสมิงพระธรรมเมตังบูรพาลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุอาคเนลัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนลัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุทักษิณลัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณลัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุหรดีลัสมิงพระพุทธคุณังหรดีลัสมิงพระธรรมเมตังหรดีลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุปัจจิมลัสมิงพระพุทธคุณังปัจจิมลัสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุพายัพลัสมิงพระพุทธคุณังพายัพลัสมิงพระธรรมเมตังพายัพลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุ อุดรลัสมิงพระพุทธคุณังอุดรลัสมิงพระธรรมเมตังอุดรลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุ อิสานลัสมิงพระพุทธคุณังอิสานลัสมิงพระธรรมเมตังอิสานลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุปทวีลัสมิงพระพุทธคุณังปทวีลัสมิงพระธรรมเมตังปทวีลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุ อากาศลัสมิงพระพุทธคุณังอากาศลัสมิงพระธรรมเมตังอากาศลัสมิงพระสังฆานังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไล วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุ สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวลัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขา วูปะสเมนตุเม สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถัง อุตตมังวลังปะลิลาหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวา สัพเพพยา วูปะสเมนตุเม สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถัง อุตตมังวลัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูปะสเมนตุเม ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ ทะสะขะ สะมังวิสาตุ นะมะพะทะ ธาตุมัตตโก ยาวะเทวะ อยังกายโย ยาปนายะเวทนานุปัสสี ทุกลัสสะยะทิทัง ปิณฑปาโต อุทธิเสนะสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพเทวตา สัพพโลคาพยาธิ อันตรายโย วินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจศัตรูทั้งหลายวินาศสันติ พุทธังมัจจิตธัมมังมัจใจ โลกทั้งหลายวินาศสันติคเตสิคเตสิกิงกรณังคเตสิอหังปิตัง ชานามิชานามิ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ